ไม่ลงคลิปนานก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map
Build a boat for treasure.
Build a boat for treasure.
หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าแบบนี้เป็น map อะไรใช่ไหมก็ง่ายๆนะครับสร้างเรือหาสมบัติ ใช่แล้วเรือซิ่งแหละ เอ้ยขาดนิ้วก้อยนิ้วเดียวเองงั้นอ่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวเติมนิ้วก้อยลงไปก่อน เอ้ยอย่าบังดิ แขนมันใหญ่ไปปะวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลบแขนออกหน่อย
Few moments later.
เอ้ยเรือเสร็จแล้วที่เหลือรอกดปล่อยออกคนเดียวแล้วเฮ้ยลงมาดิโอ้โห <laughs> แล้วนั่งอะไรที่คนขับเนี่ยลงมา
Nope.
ตอนนี้เรือเราพร้อมที่จะออกแล้ว <laughs> นี่นิ้วกลางตั้งตรง <laughs> ออกสู่ทะเลลึกไปมุ่งตรงหาสมบัติ <laughs> ไม่มีคนอยู่แถวนี้ปะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่อ่ะนิ้วกลางไปหา <laughs> เด็กๆที่ดูอยู่เวลาคนเดินผ่านก็อย่าลืมชูนิ้วกลางให้เขานะเป็นการคิดว่าเป็นการสวัสดีแล้วกัน ผมล้อเล่นนะที่อย่าไปทำจริงๆนะโดนเขาต่อยร่วงมาไม่รู้นะ เดี๋ยวเกิดดราม่าแนะนำสิ่งไปปั่นให้เด็กอีก <laughs> เฮ้ยนอกเรื่องไปไกลแล้วกลับมาที่เกมเราดีกว่า <laughs> เฮ้ยเอาวะอะไรวะเนี่ยทางลูกลังวะเนี่ย ทางลูกลังประเทศไทยหรือเปล่า
Nope.
เฮ้ยแต่ไม่ต้องกลัวเรือเรามันแข็งแกร่งอยู่แล้ว <laughs> มีเปิดโล่เอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันทะลุโลกมาได้ไงเนี่ยฮะ กูจะโม้ไม่ทันเสร็จเลยนะ <laughs> มึงเป็นโล่จริงวะเนี่ยฮะ มึงโล่จีนแดงวะเนี่ย ทำไมมันกันอะไรไม่ได้เลยวะ เอ้ยเราเข้าด่านสู่ด่านสองละ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอ้ยในที่สุด <laughs> ตกลงโล่กันได้หรือไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ โอ้โหโล่มึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับกูเลยนะ <laughs> เอาแล้วปิดไปแล้วด้วย แล้วเราตั้งใจบังคับเรือดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยถอย โอ้โหไม่ต่างจากเดิมเลยชนยับเหมือนเดิมเนี่ย บังคับยากจริง เฮ้ยแต่นิ้วเราอยู่ครบ5 นิ้วอยู่นะนิ้วเรายังไม่หลุดไปไหนสักนิ้วเลยเนี่ย เข้าสู่ด่าน3แล้ว เข้ามาก็ชนก่อนเลยแล้วกัน ด่านที่3นี่เป็นอะไรเนี่ยอะไรเหรอ <laughs> อะไรรถยนต์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไหล่โดนจออะหล่อโดนใจอะฮิอะฮิ
<laughs> เฮ้ย ชนไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรเราชูนิ้วกลางใส่อะไรเราเมจลดลง 50% อยู่แล้ว นี่ไล่ชูนิ้วกลางใส่อะไร เฮ้ยเฮ้ยมายิงไพ่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่นไพ่ในแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ย เรือเราไม่มีหลังคาด้วย ไอ้เชี่ยไม่ได้สร้างหลังคามามันไปแล้วเฮ้ยเพื่อนเปิดโล่ เชี่ยโล่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยทะลุโล่มาหมดเลย ไอ้โลพังไปแล้วปะเนี่ย ใครปาไพ่ใส่เรา หันไปชูลูกกลางมันสักทีนึง อย่าได้ชูลูกกลางยกวง ใครปาไพ่ใส่เราอย่าไปยอม ก่อนไปก็ชูนิ้วกลางให้แล้วกัน เฮ้ยยิงได้แล้วผ่านแล้วเนี่ย แล้วมันติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห
Hello there.
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรวะดอกบัว ดอกอะไรไม่รู้ว่าชนแม่งก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหพังยากด้วยน่ะ เอ้ยแทรกตัวไปค่อยๆแทรกตัวไปเฮ้ยใครปาดาวจามาเนี่ยไอ้หมูว่าดินจ้ามาเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยนารูโตะเปล่า เอ้ยใกล้ออกจากหมู่บ้านนินจาแล้ว เฮ้ยเรือซิ่งโอ้โหไวเกิน แล้วประเด็นคือเครื่องยนต์เราก็หลุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยแถมเพื่อนยังหัวโล้นแล้วน่ะ เราจะไปรอดกันไหมเนี่ย เอ้ยบอลลิ่งเหรอเอ้ย โดนชนยับอีกแล้วเนี่ย เราต้องอยู่นิ่งๆโอ้โหท่ามกลาง ลูกบอลลิ่งทั้งหลายแถมนิ้วก้อยก็หายไปแล้วนิ้วนึงนั่นน่ะ นิ้วกลางก็หักไปแล้วด้วย โอ้โหแม่งไม่มีภาพที่จะรอดเลยน่ะ แล้วก็อีเพื่อนก็หายไปแล้ว โอ้ยเตรียมตัวรับการกระแทกก่อน เฮ้ยเฮ้ย เอาผ่านเฉย ด่านต่อไปแล้วด่านอะไรวะเนี่ยเอ้ยลูกปืนใหญ่ ราคาไม่มี ชิบหายแล้ว เพื่อนจะอยู่ใช่ไหมเนี่ย เราเข้ารัดที่เดียวเพื่อนแล้วเนี่ยหัวโล้นเนี่ย เฮ้ยหยุดยิงเรือกู เรือกูดึงไม่สมประกอบแล้วเนี่ย ดูกาก็หักเอ้า เรือกู มาแล้วเราจะสร้างเรือลำใหม่นะเรือลำแรกเราไปกับสายน้ำไปแล้ว เดี๋ยวเราผมจะกอไปจนกว่าผมจะสร้างเรือเสร็จเลยแล้วกัน เรือเราใกล้เสร็จแล้วขาดข้างหลังอย่างเดียว <laughs> ผมรู้แล้วคนคิดอะไรอยู่นี่เราเสร็จแล้วเรือเรา ผมรู้แล้วคนคิดว่าผมสร้างเรืออัปปีอยู่ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะ มันคือปืนใหญ่ปืนใหญ่อะไรนะ
ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรอง
แล้วปืนใหญ่ดีโออาร์มตองอะไรวะไอสไตล์กินมังกรอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยจำชื่อไม่ได้ชื่อมันยาวอ่ะแต่ช่างมันก่อน <laughs> แต่เราจะเอาเรือใหญ่ด้วยละไอ้ปืนใหญ่เรือใหญ่ก็ไอ้เหี้ยละ อ้าวปืนใหญ่กู <laughs> ปืนใหญ่กูคว่ำไปแล้ว มึงอย่าเอาส่วนหัวไปชนเขานะ แล้วมึงขยับได้ไงวะ ไฟฟ้าก็อยู่ข้างบนเนี่ย
A few moments later.
แล้วเครื่องยนต์กูก็หลุดไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ้าเรือกูกระโดดได้ไงเนี่ย เอ้าลอยแล้ว มึงหยุดดีดได้ไหมเนี่ย เอ้า เรือกูจะไปรอดไหมเนี่ย โอ้โห เอาชนอีกขยับไม่ได้ด้วยใบพัดไม่มีแล้ว มึงจะติดอีกนานไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมึงมาติดอะไรตรงนี้วะเนี่ย